สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับนี่ครับ NATURAL นะครับ 6,000 BTU นะครับอาการน้ำล้นนะครับ แอร์ตัดการทำงานแอร์ไม่ทำงานนะครับไฟโชว์สีแดงๆนะครับ วันนี้ผมจะพามานะครับ พามาซ่อมกันนะครับพามาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ปั่นน้ำหรือมอเตอร์ตีน้ำนะครับนี่เป็นตัวเดิมที่ผมถอดออกมาจากเครื่องนะครับ อาการที่เจอนะครับ เบื้องต้นนะครับ อาการที่เจอนะครับ คือเปิดใช้งาน1 ชั่วโมงครับน้ำล้นน้ำเต็มนะครับ เครื่องตัดการทำงานไฟโชว์สีแดงๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่อยากเสียตังค์นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานชั่วคราวนะครับ ผมใช้วิธีชั่วคราวนะครับ นี่ครับ หาถังนะครับ มารองน้ำไว้นะครับ หรือไม่ก็ต่อท่อน้ำทิ้งออกนอกห้องนะครับ ครับนี่เปิดประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ น้ำเกือบเต็มกระมังครับ ถือว่าน้ำเยอะมากครับ น้ำที่ออกมา ปกตินะครับ ที่ผมใช้มาประมาณ10 เดือนนะครับ จากที่ผมใช้มานะครับ ไม่เคยนะครับ ไม่เคยหากระมังเลยถังมาลองไม่เคย นะครับ ไม่เคยเปิดท่อน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ต้องเปิดเพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้ครับ ปั่นน้ำมันเสียนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาใหม่แล้วครับ ตัวนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่นะครับ โมเดลเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูโมเดลนะครับ ครับผมไปเบิกมาจาก บริษัท Air NATURAL นะครับ ก็ ราคานี้เลยครับ มอเตอร์1ตัวนะครับ มอเตอร์ตีน้ำนะครับ ราคา 450 บาทนะครับ นี่ครับจากบริษัทเลยครับ บริษัทอยู่แถวบางบัวทองนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกไปซื้อที่บริษัทก็ สั่งออนไลน์ก็ได้ add ไลน์เข้าไปหรือโทรเข้าไปบริษัทนี้ครับ โทรเข้าไปแล้วก็ค่าส่ง100 บาทนะครับทั่วประเทศนะครับ นี่เป็นตัวเก่าเหมือนกันครับโมเดลเดียวกันนะครับ นี่ครับ ตัวเก่าตัวใหม่ ถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ไหมถ้าจะใช้งานชั่วคราวนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนก็ใช้วิธีลองแบบนี้ได้ครับ แต่จริงๆแอร์เคลื่อนที่นะครับเขาออกแบบมาเพื่อใช้น้ำระบายความร้อนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมอเตอร์ตีน้ำนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ มันแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ เพราะว่า น้ำที่ ออกมาเพื่อ น้ำที่จะเอาไปใช้ในการระบายความร้อนนะครับต้องปล่อยทิ้งนะครับ ทำให้แอร์เคลื่อนที่สะสมความร้อนนะครับ มันไม่ค่อยเย็นเหมือนกับที่เราอุดน้ำไว้นะครับ อุดไว้เพื่อถ้าเอาน้ำมาใช้ระบายความร้อนในแอร์นะครับแอร์ก็จะทำความเย็นได้มากกว่าครับ จากที่ผมสัมผัสมาจากที่ผมใช้งานมา 3-4 วันนะครับ นี่ครับ ไม่เปลืองพื้นที่ครับไม่จำเป็นต้องต่อสายนะครับถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ จริงๆถ้ามันเสียครับแนะนำให้เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับเปลี่ยนเองได้ครับเดี๋ยววันนี้พามาเปลี่ยนครับ ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านหรือไปจ้างช่างทำก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับอาจจะเป็นพันนะครับรวมค่าแรงรวมค่าของด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อมาเปลี่ยนเองก็450 บาทครับเฉพาะ ราคาของเท่านั้นครับ อันนี้ราคาตรงจากบริษัทแอร์ NATURAL นะครับ ไม่ผ่านตัวแทนไม่ผ่านอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนวิธีการถอดรื้อนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับให้กลับมาดูย้อนหลังนะครับว่า ขั้นตอนการแกะฝาครอบนะครับ กล่องตัวนี้ออกยังไงครับถอดง่ายครับ ทำเองได้ครับ เดี๋ยวผมจะลัดขั้นตอนไปที่วิธีการเปลี่ยนมอเตอร์เลยครับว่าต้องถอดยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับไปเริ่มกันเลย หลังจากที่เราถอดฝาครอบออกมาแล้วครับหน้าตาแอร์ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตำแหน่งนะครับของมอเตอร์ปั่นน้ำอยู่บริเวณนี้ครับใบพัดก็จะอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีถอดจะพาถอดอีกทีครับวันนี้ มาจำลองเหตุการณ์ให้ดูครับ ว่ามอเตอร์มันเสียจริงหรือเปล่าขณะที่แอร์ทำงานนะครับตอนนี้ผมได้ต่อสายแอร์นะครับ นี่ครับมอเตอร์ถอดออกมาข้างนอกครับที่ผมถอดออกมา ต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับสายเดิมของมัน เวลาแอร์ทำงานมอเตอร์จะหมุนหรือเปล่าครับมาดูกันครับว่ามันเสียจริงหรือเปล่า ถ้ามอเตอร์ยังหมุนแปลว่าแอร์ไม่นี่ครับมอเตอร์ตัวนี้ไม่เสีย ถ้าน้ำยังล้นแปลว่า ครับระบบน้ำข้างในนะครับ มันตันนะครับท่านต้องหา นะครับรู้ว่ามีน้ำล้นน้ำอะไรมันตันหรือเปล่าครับแยงให้มันทะลุลงไหลลงข้างล่างได้ครับ ถ้าน้ำแห้งอย่างนี้ครับแปลว่าน้ำไม่ตันนะครับออกหมดนะครับ หลังจากที่เรา เช็คระบบหมดแล้วครับว่า ระบบน้ำมันไม่ตันนะครับ น้ำมันล้นนะครับก็ ให้สันนิษฐานว่ามอเตอร์เสียหรือแกะดูเปิดดูครับ ว่ามอเตอร์มันหมุนหรือเปล่าครับถ้าไม่หมุนยังไงก็เสีย ผมเสียบปลั๊กครับ นี่ครับ ตอนนี้ฝาถอดมันจำลองด้านล่างเปิดแอร์ครับ ลองเปิดแอร์ครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ มอเตอร์นิ่งนะครับ แอร์ทำงานมีลมเย็นออกมานะครับ ลองดันลูกลอยขึ้นนิดหน่อยครับเผื่อให้ มีว่ามีน้ำมามอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ครับ ให้สันนิษฐานได้เลยครับมอเตอร์เสียนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ นี่ครับเราอุดฝาไปอย่างนี้ครับปกตินะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะปั่นเพื่อไประบายความร้อนนะครับของแผงคอยร้อนนะครับ ที่มันไหลลงมานะครับ ด้านบนเหมือนกันครับนี่ครับมันมีท่อน้ำอยู่ถังพักน้ำอยู่ตรงนี้ครับมันจะไหลลงมาระบายความร้อน ของแผงคอยร้อน สังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีฝุ่นเยอะหน่อยครับเพราะว่าอะไรครับน้ำจะไหลมาตรงนี้ครับนี่ มีตะกันน้ำ จะมีตะกันน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมอเตอร์นะครับแอร์ก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าแผงความร้อนมันความร้อนสะสมเยอะนะครับ ถ้าปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แบบนั้นก็ใช้ได้ชั่วคราวนะครับสำหรับการปล่อยน้ำทิ้งไม่แนะนำนะครับ มอเตอร์เสียก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ครับ ราคา ไม่ถึงพันนะครับราคาไม่กี่บาทนะครับ ยืดอายุของแอร์ท่านนะอยู่เป็นนานครับเดี๋ยวระบบอื่นจะเสียไปตามนะครับ นี่ครับถ้าระบบน้ำเต็มลูกลอยขึ้นมาดันสุดนะครับ นี่ครับ การไฟโชว์ก็จะขึ้นทันทีครับแอร์ตัดการทำงานครับ มอเตอร์ไม่ทำงานแอร์ตัดนะครับระบบตัด ปล่อยน้ำทิ้ง ครับดูครับ เมื่อ ลูกลอยตรวจสอบว่าน้ำออกหมดแล้วแอร์ก็กลับมาทำงานปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปทดลองมอเตอร์ตัวใหม่นะครับที่ซื้อมา ครับตอนนี้ผมก็ได้เสียบมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปแล้วครับที่ซื้อมาใหม่ครับ อันนี้ตัวเก่าที่ถอดออกมาครับ ที่มันเสียครับตอนนี้ เปิดแอร์ทดสอบครับ ว่า นี่ครับ มอเตอร์หมุนนะครับ เห็นไหม ถ้าเราเปิดแอร์มอเตอร์จะหมุนตลอดนะครับปั่นเพื่อปั่นน้ำนะครับ นี่ครับ เช็คดูง่ายๆครับรื้อออกมาดูนะครับถ้าเราเปิดแอร์ดูครับมอเตอร์หมุนแปลว่ามอเตอร์ไม่เสียนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่หมุนนะครับตัวเก่าไม่หมุนนะที่ถอดออกโอเคครับเดี๋ยวพาไปประกอบกันครับ วิธีการใส่ตำแหน่งกันเสียบสายตรงไหนครับ เปลี่ยนเองนะครับโอเคครับ มาดูตำแหน่งที่เราต้องถอดนะครับนี่มันจะมีสกรูยึดแผงคอยร้อนอยู่ครับนี่ครับ บนล่างครับ2ตัวนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ4ตัวแล้วก็ ถอดน็อตตัวนี้นะครับที่ว่ายึดด้านบนกับด้านล่างครับ อีก2ตัวนะครับ แค่นี้ครับก็สามารถ ยกแผงตัวนี้ออกมานิดหน่อยครับ ถอดน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับ พามาถอดกันเลยครับ ครับ เมื่อเราถอดน็อตออกทั้งหมด6ตัวนะครับน็อตที่ยึดฐานล่างนะครับ กับฐานบนนะครับก็น็อตที่ยึด แผงความร้อนนะครับก็สามารถยกขึ้นได้เลยครับยกแบบนี้นะครับนี่ครับ
ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
นะครับ ตัวแอร์มันจะแบ่งกันเป็น2ชั้นนะครับ นี่ครับ ก็ให้ยกตัวนี้ขึ้นเลยครับ ยกแล้วขยับ นี่ครับ ยกขึ้นนิดหน่อยนะครับ ยกขึ้นนิดหน่อย ยกตัวนี้ขึ้นนิดหน่อยเพื่อ ขยับแผงนะครับแผงความร้อนออกมาตั้งอยู่ด้านนอกเพื่อจะได้วางมอเตอร์ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แล้วเราก็ยกใช้มือนะครับ ใช้มือขวานะครับ เบี่ยงนะครับดันแผง
พ่อ
ไฟร้อนออกนิดหน่อยนะครับนี่ครับออกอย่างนี้นะครับ ระวังนะครับ อย่าดันออกมากระวังท่อมันจะแตกหรืออะไรนะครับ ก็จะได้วางมอเตอร์ได้ครับก็ มันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวครับ น็อตตัวเก่าก็ถอดออกครับ นี่ครับ เบี่ยงออกนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ สุดท้ายก็วางนะครับเอามอเตอร์นะครับ ดูว่ามีน้ำหรือเปล่าครับ อย่าให้น้ำเข้านะถ้าน้ำเข้าได้มันก็จะไหม้นะครับ ของผมสันนิษฐานได้ครับ จากที่มันเสียนะครับ น่าจะเกิดจาก น้ำเข้าแล้วครับ ตรงฐานมอเตอร์นะครับ น้ำออกไม่หมดนะครับทำให้มอเตอร์มันเสียนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เราก็วางตำแหน่งยึดน็อตนะครับ มอเตอร์ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ
อ๋อชีชีไม่ไหวเนี่ย
แล้วก็
โอ้ยน้องชีไม่ไหวหรอ ก็สีเอง
นี่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ยึดน็อตครับ ยางสีดำๆนะครับ ยางกันน้ำให้อยู่ด้านในนะครับ มันมีร่องพอดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาล้างก็ระมัดระวังนะครับ เวลาฉีดน้ำ ไม่ให้น้ำเข้ามาขังในมอเตอร์จุดมอเตอร์นี่เยอะครับ เดี๋ยวมันก็จะไหม้เหมือนของผมนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน้ำเข้ามาทำให้มอเตอร์มันไหม้นะครับ ตอนที่ล้างเอาน้ำออกไม่หมดนะครับ ปล่อยน้ำออกไม่หมด โอเคยึดน็อตครับ ไขควงถ้ามีแม่เหล็กก็จะประกอบง่ายหน่อยครับ เพราะว่า ตำแหน่งที่ใส่มันนะครับ ของผมมันไม่มีแม่เหล็กนะครับ
เอง ก็จะไปเลย ก็ ไม่ เขาเรียกเอง เราเล่น
โอเคครับ อันนี้ก็ใส่แล้ว
พูดเลยที่อ่ะ
มอเตอร์ระวังตำแหน่งเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ยกแผงคาร้อนครับ ครอบมอเตอร์นะครับ ให้มอเตอร์อยู่ตรงกลางนะครับ ยกขึ้นเลยครับ ครับ เช็คดูนะครับว่าเข้าร่องหรือยังนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ นะครับตรงใบพัดนะครับเข้าไปอยู่ ตรงแผงนี้ เรียบร้อยนะครับข้างในแผงนะครับมันเป็นรูครับสองแผงประกบกันนะครับตรงกลางมีช่องว่างพอดีนะครับ ทำให้มอเตอร์เข้าไปอยู่ตรงกลางพอดีนะครับใบพัดของมอเตอร์นะครับนี่ครับ ก็เช็คดูตำแหน่งรูนะครับว่ามันประกบดียังครับ ตำแหน่งรูน็อตนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับก่อนที่เราจะยึดน็อตนะครับอันนี้เข้าร่องพอดีแล้วครับ นี่ครับ ตรงกลางจะเป็นร่องนี้ฮะ มอเตอร์ใบพัดอยู่ตรงนั้นนะครับใบพัดมอเตอร์นี่อยู่ตรงกลางร่องนี้พอดีครับ นี่ครับข้างบนนะครับ นี่ครับ น้ำข้างบนมันก็จะไหลลงข้างล่างครับ เช็คดูท่ออุดตันหรือเปล่านะครับ ถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดครับ ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบขึ้นเหมือนเดิมนะครับไม่ยากนะครับ นี่ครับ ผมก็จะ ถอดมาแล้วก็ทำความสะอาดจุดนี้นิดหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่เคยล้างก็ถือโอกาสล้างไปในตัว นะครับ โอเคนะ โอเคครับ เมื่อเราเช็คดีแล้วครับแล้วก็ ยึดน็อต นะครับด้านล่างก่อนนะครับ หรือจะยึดน็อตพร้อมกันก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับ ผมจะยึดด้านล่างก่อนนะครับ ใส่สกรูยึดนะครับ ใส่สกรูยึด ตรงที่เราถอดออกนะครับข้างล่างมีสองตัวทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ครับ แท่นทองแดงนะครับมันมีร่องใส่อยู่นะครับอย่าไปใส่ร่องข้างล่างนะครับใส่ร่องบนนะครับนี่ครับ เขาน่าจะออกแบบมาสำหรับสองรุ่นนะครับนี่ครับ มันจะมีร่องพอดีครับ เวลาใส่ก็สังเกตนะครับ แผงคอยร้อนนะครับตรง ทองแดงนะครับมันจะอยู่ร่องข้างล่างและร่องข้างบนนะครับสองร่องตรงนี้ครับ ร่องนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค เมื่อก็ ขั้นตอนต่อไปก็ยกประกอบนะครับ เอาให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับที่เดิมนะครับ ก็ดันมานิดหน่อยครับ มันจะมีตรงนี้นะครับเห็นไหม ไม่ยากครับ ถ้าใครจะถอด ส่วนบนนะครับเพื่อไปทำความสะอาดโบโวก็ ยกขึ้นได้เลยครับเพราะว่าเราถอดน็อตตรงหัวเสานี้หมดแล้ว ก็ถอดสายออกก็ ยกส่วนบนนะครับขึ้นได้เลย นะครับเมื่อมันประกอบสนิทแล้วครับ ก็ ยึดน็อตเข้าที่เดิมครับ ตามจำนวนที่เราถอดออกนะครับอย่าให้น็อตเหลือนะครับ นี่ครับ ตรงรูน็อต จุดตรงเสานี้อีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ถ้าเราทำเองได้มันก็จะประหยัดตังค์ไปเยอะนะครับ ไม่ ยุ่งยากครับไม่เสียหายนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าอาการไม่หนักจนเกินไปนะครับจนที่เราไม่สามารถทำได้ก็ไปหาช่างนะครับ อย่างน้อยเราก็ประหยัดค่าแรงช่างไปได้ครับไปเยอะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ร้านผม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพันครับหรือถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้เราก็นะครับประกอบยึดเสร็จหมดแล้วครับส่วนตำแหน่งสายเสียบนะครับนี่ สายที่เขาให้มานะครับ มันมีสายมอเตอร์นะครับ ตรงสายมอเตอร์นะครับก็เข้ามาเสียบตรงตำแหน่งนี้ครับ ถอดออกตรงไหนก็เสียบตรงนั้นนะครับง่ายๆครับ นี่ครับตรงแผงควบคุมก็จะมีแค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าแอร์รุ่นนี้เสียงดังหรือเปล่าครับรุ่นนี้เงียบนะครับไม่เสียงดังไม่สั่นเหมือนรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ รุ่นนี้มันสังเกตนะครับมันจะมีฟองน้ำกันกระแทกกันเสียงนะครับเห็นไหม รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้ครับตัวเก่าที่ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งมันพังครับเอาไปเคลมใหม่นะครับที่ผมแกะออกมารื้อดูมันจะไม่มีโฟมจุดนี้เลยครับ เป็นพลาสติกเปล่าๆนะครับเวลา คอมเพรสเซอร์ทำงานมันก็สั่นนะครับเสียงดังครับตอนนี้เขาแก้ไขมาดีครับนะมีฟองน้ำกันเสียงนะครับ เวลาฝามันสั่นนะครับมันก็จะไม่เสียงดังมากครับก็ทำให้เงียบกว่าเดิมครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนผม อยากจะซื้อมอเตอร์ปั่นน้ำมอเตอร์ตีน้ำมาเปลี่ยนเองนะครับ หวังว่าดูแล้วคงทำได้นะครับ สำหรับงาน DIY นะครับคลิปช่องพอดซ่าวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับ เป็นช่องเล็ก ๆ นะครับ ช่องงาน DIY นะครับทำเองได้ครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่พึ่งพาช่างนะครับ
ก็เขาซ่อมแอร์ไง เรียกเขาซ่อมแอร์ไง
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ
ว่าเขาซ่อมแอร์ โอ้ย สวัสดีครับ
พอดซ่าทำอะไรครับ
ช่วยซ่อมแอร์ก่อน
พอดซ่าวันนี้มาทำอะไรครับ
ซ่อมแอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ
จุ๊บ
โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ